สวัสดีค่ะ เราชื่อแก้วนะคะ คลิปนี้เราจะมารีวิวหลังคลอดค่ะ หลังจากที่เรากลับจากโรงพยาบาลนะคะ เราต้องมาอยู่ไฟค่ะทุกคน วิถีอีสานบ้านเรานะคะ อยากจะบอกว่าเราต้องใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้ 7 วัน 7 คืนเลยนะคะทุกคน เราต้องใช้ชีวิตอยู่กับความร้อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอาบน้ำ หลังจากอาบน้ำนะคะ เราก็จะมามาร์กหน้าต่อเลยจ้า อยากจะบอกว่าทำแบบนี้จะทำให้เราไม่มีสิวมีฝ้าหลังคลอดนะคะ น่าจะได้ดูผ่องใสค่ะทุกคน น้ำนะคะ เราต้องกินน้ำร้อนด้วยนะคะทุกคน ผมนี้ไม่ได้สระนะคะ เราต้องทนอยู่แบบนี้ 7 วัน 7 คืนเลยก็คือยาสีฟันที่ดีที่สุดค่ะ
นี่
นี่ก็คือการนอนย่างของเรานะคะ นอนบนกองไฟค่ะ อยู่แบบนี้ทั้งวันทั้งคืนเลย คนดูแลของเราค่ะ ก็จะมีสามี แม่ พ่อ และก็ปู่ย่านะคะ ระหว่าง 7 วัน 7 คืนของเราก็จะมีเรื่องราวเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผดเป็นผื่นตามตัว การกินอาหารผิดสำแดงนะคะ ทำให้ปวดหัว ขอบคุณทุกคนที่ดูแลนะคะ อย่างใกล้ชิด ระหว่างการอยู่ไฟในครั้งนี้ นี่ก็คือผลของการอยู่ไฟจ้า น้ำนมคือมาแบบเยอะมาก หยดติ๊งติ๊ง ลูกก็กินอิ่มนอนหลับสบายเลย ทำให้เรามีร่างกายที่แข็งแรงด้วยนะคะ ทนหนาวได้ ไม่ปวดไม่เมื่อยตามร่างกายนะคะ ผิวพรรณก็ผ่องใสด้วยนะคะ ขอบคุณน้องไอรินที่เกิดมาเป็นลูกสาวแม่นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม